ลูกกบลูกกบ
ตัวเดียว
ลูกกบ ง่ายแท้ ง่ายได้จริง
ปลาเข็งค้างไว้นะ
อืม
ลมแรงเมื่อคืนค่ะ
แรง
บ่ได้กบหลายตัวเด้อค่ะแล้วก็ พอได้เนาะบ่กบ
หอยเขา
จับไม่ดีเด้อ นี่สองตัวนะ
เนี่ยหลังนี่แหละที่งูเขา
นี่
ตัวยิ่งใหญ่เลย
เอาออกแล้วมัน เขาขึ้น อ๋อ ให้เพิ่นเบิ่งตัวใหญ่เนาะนี่
ใหญ่กันเนาะ
ใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ไม่ได้แล้ว
เมื่อคืนลมแรงเด้อค่ะ อาจจะบ่ได้เท่าเมื่อวานเนาะ
แรงโหด
อืม
ลูกมัน <laughs> เฮ้ลูกลูกกบลูกกบ
ลูกกบ บ่น้อยเด้อนี่อ้วน
หน่อยนะ
อืม
แต่อ้วน
อ้วนนี่ จักตัวละสามตัวเนาะ เมื่อคืนลมแรงค่ะอาจ บ่ได้หลายเท่าเมื่อวานเมื่อวานโอ้ยหมานคักจับไปดิ <laughs> ป๊าดตัวนี้แหมให้เบิ่งท้องดู เอ้ยกบอ้วนเด้อค่ะนี่ เออ
อ้วนปลาหมอดอก
อ้วนปลาหมอแต่ก็อ้วนอยู่เนาะ ตัวนี้จักตัวโอ้ระวังระวัง
ก็หอยมันหลายด้า
เออ
ลักเข่าแล้วปลาหมอออกก็มี
เออ เต้นเต้นระวังเต้น
บ่ได้ แคบ
อ่ะเออ มีแต่ตัวงามๆเด้อค่ะ
ไม่ได้
ลมมันแรง ว้ายตัวนี้แหม <laughs> ตัวนี้คือเอฟใหญ่แท้วะ
ไม่ได้แล้วทำ ปลาหมอเต็มท้อง
อืม คักอีหลี หอยกิน
หอยมันเข้าไป
อืม
มันไปค้ำปาก
ข้ามปลา
อืมมันไปค้ำปาก
ปลาเข็งก็เอาไว้คือเก่า
ตอนนี้ ไม่ได้ต่อ
เดี๋ยวต่อใต้ไปให้กบกิน
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะปิดฝา
เออ
ไหนเฮียเนาะ
ลมมันหนาวลมมันหนาว
มื้อนี้ ไหน
นี่ไอ้น็อตหนึ่ง
มื้อนี้ได้
เวลาหนึ่งอยู่
จะครึ่งโลวะเนาะเออลมมันแรงเนาะมื้อนี้
ตัวหาหกตัว
ห้าหกตัวลมแรง แต่จำนี่ก็พอกินเนาะเป่ากบ อืม